ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่ แล้วก็คุณเพื่อนด้วยแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม มาพบกันในวันที่ ยี่สิบห้า ครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณป้ามากๆครับผมที่สมุทรปราการนะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ที่เพชรบูรณ์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมก็คุณป้าใจดีนะครับผม ให้ขนมเจ้าบ่าวขอบคุณคุณป้ามากนะครับผมเจ้านี่โซนมากเลยยิ่งโตยิ่งโซนไม่รู้เป็นไร เห็นไหมทักไม่ได้ ยิ่งโตมากก็ยิ่งโซนมาก เจ้าบ่าว ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผมแล้วมาดูชมกันมีดอกชมนะ มาให้ให้ดูก็กำลังมีดอกมาให้ดู อันนี้เนี่ยรู้สึกจะผิดหวังหน่อยๆนะอันนี้ชั้นเดียวที่ผมทำขึ้นมา เพื่อจะทำเป็น สายพันธุ์ตัวใหม่ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะว่าจะสวยไหม ว่าจะใช้ได้ไหมนะรอดูพรุ่งนี้ก่อนนะก็ รู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูว่าเวลาบานนั้นพี่แล้วดอกจะดูสวยไหมครับผมก็มาเรียบเรียงดูไม้เหล่านี้คุณป้านะครับผมก็จะเอาต้นไปเสียบนะครับผมคุณป้าก็พอมีคลิปแนะนำวิธีการเสียบนะคุณป้าก็ หรือยังไงก็ทักถามเข้ามาได้อันนี้ผมมีเวลาแกะนะก็แทงถุงแล้วทะลุถุง อันนี้ก็แกะได้แล้วนะเพราะว่าไม้เขาติดหมดแล้วนะอันนี้ทะลุถุงเอามาให้ดูว่า ต้องแกะตอนตอนที่ที่ที่ขนาดนี้กำลังพอดีนะอันนี้ทะลุถุงมาแล้ว ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม อันนี้ก็ตัวนี้จะ เริ่ม ชื่อๆแล้วนะบานนานแล้วตอนนี้จะเหลือต้นหนึ่งนะน่าจะเหลือต้นต้นนี้แหละที่ผม เสียบเอาไว้นะ คือไม้ตรองเล็กนะอย่างนี้ก็ ส่วนมากจะเป็นไม้ที่ผมเก็บสายพันธุ์นะเก็บสายพันธุ์เอาไว้ ก็ที่มี เอฟ ซี นะครับผมทักทักทักเข้ามาเนาะบอกว่าอยากได้ชุดยี่สิบต้นห้าร้อยนะรวมส่งทุกอย่างอ่ะ จริงๆไม้ไม่สวยนะชุดยี่สิบต้นห้าร้อยไม้ผมพูดตรงไม้ผมไม่สวยนะอันนี้ผมพูดตรงนะว่าไม้ผมเลี้ยงไม่ดีนะดูแลไม่ดีไม่สวยแล้วก็ผมก็จะทำ ทิ้งทิ้งเอาไว้นะแล้วก็กลางคืนผมจะมาเสียบไม้บางครั้งเสียบไม้มันกลางคืนมันจะไม่สวยวางตำแหน่งไม้ไม่ตรงทำให้การเข้าไม้ไม่สวยผมจะทำตอนดึกๆนั่นแหละพอเวลาทำเพราะว่ากลางวันผมต้องทำงานกลับมาต้องทำงานบ้านแล้วก็ดูดูแลสวนนิดๆหน่อยๆนะดูแลสวนว่าท่านชมเราเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนั้นเองก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเต็มที่ที่จะทำงานครับผม ผมต้องมาทำงานทุกวันเนาะก็ช่วงนี้จะเลิกงานค่ำด้วย ก็เอาดอกมาให้ดูก็แล้วกันว่าแบบไหนที่ดูว่าสวยนะก็เผื่อชอบอันนี้ก็ยังกำลังบาน วันนี้แหละ ตัวนี้ก็กำลังบานเช่นกัน ก็จะมีหลากหลายแบบนะแต่ก่อนผมจะทำทำเยอะนะบอกว่าผมทำไม่ใช่ทำชมเยอะนะ ทำหลายแบบนะทำหลายแบบหลายสีสันนะทำแต่ก่อนผมจะทำไม้ที่มีสันแบบนี้ เยอะนะ เยอะมากอ่าแต่ก่อนชอบทำไม้ที่มีสีสันอย่างลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ผมพยายามเกลี่ยออกนะโละทิ้งโละทิ้งนะโละทิ้งไปเยอะเลยโละทิ้งคือแต่ก่อนไม้แบบนี้แหละที่ผมทำนะแล้วก็มาทำอีกยุคนึงผมมาทำเป็นไม้สีพื้นเดียวในลักษณะแบบนี้เหลืองก็เหลืองเลยขาวก็ขาวชมพูชมพูแดงไปเลยแบบไม่มีอะไรปะปนแกมไม่ไม่ทำมาแบบนี้นะ อันนี้ก็ อันนี้ที่เหลือรอดนะไม้เก่าๆก็โอเคนั้นก็เราลองลองทำไม้เก่าๆที่เคยทำทำบ้าง อันนี้ก็เป็นไม้เก่าๆนะ แต่ก็สวยดีอยู่นะไม่ใช่ไม่สวยนะเราไปดูของไทยจะสวยเราดูอย่างนี้อาจจะเหมือนเหมือนกันนะดอกอาจจะเหมือนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นชั้นเดียวนะที่ทำเป็นชั้นเดียวที่ผมช่วยชั้นเดียวของยูเคอีสานนั่นแหละนะชื่อตัวเองนั่นแหละ <laughs> ก็จะได้จำง่ายหน่อยไงผมเวลาตั้งชื่อไม้ผมจะสับสน วันนี้โอเคตัวนี้ตั้งชื่อแบบนี้แล้วก็วันหลังมาเอ้าจำชื่อไม่ได้เราตั้งชื่ออะไรไปวันนั้นก็จะเป็นแบบนั้น ก็ทำให้ รู้สึกสับสน ตอนนี้จริงๆไม่ไม่ไม่ทราบผมก็ยังไม่รู้ว่าผมเหลือเท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่ที่ที่สายพันธุ์ที่ตัวเองทำขึ้นมาก็ไม่รู้นะว่าเท่าไหร่นะ แต่ก่อนก็เกือบสองร้อยนะเกือบสองร้อยแบบนะสองร้อยชนิดสองร้อยแบบแหละแต่ก็เป็นไม้สีนี่แหละที่ผมถนัดทำแต่ว่าทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่เพราะพยายามเกลี่ยออกเกลี่ยออกนะเอาตัวไหนคือ ตัวไหนถ้าถ้าดอกดอกแต่ก่อนจะมีนะใช่ไหมอ่าดอกที่ก้มๆนะ อันนี้บานนานแล้วก็ยังชูดอกที่หมายถึงว่าไม้ดอกก้มดอกดอกไม่ชูนะผมจะไม่ทำ อันนี้จะเป็นไม้ที่ชูดอกทั้งนั้นแหละที่ทำนะเห็นไหมจากนั้นที่ชูดอกอย่างนี้ ถ้าไม้ไม่ชูดอก คือ จะเป็นไม้ย้อยนะไม้ย้อยก็จะมีความสวยในลักษณะแบบไม้ย้อยนะผมเหลืออยู่ต้นหนึ่งมั้งไม้ย้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายให้ดูนะแต่ว่าไม่ค่อยสวยหรอก อันนั้นก็เหลือต้นเดียวไม่ได้ขยายพันธุ์เลยไม่ก็ไม่ได้ขายหรอกคือจะเอาเก็บไว้ดูเอาไว้ดูเป็นเป็นตัวอย่างไม้ว่า ไม้ดอกย้อยคือจะเป็นแบบลักษณะแบบไหน ดอกย้อยกับ ดอกคอตกจะคล้ายๆกันนะอ่าแต่ไม่เหมือนกันไม้ดอกคอตกก็อ่าดอกยังไงล่ะจะก้มลงมาเนาะโน้มลงมานั่นแหละไอ้ดอกย้อยจะอีกแบบลักษณะแบบอีกลักษณะแบบนึง ว่าเรื่องแห้งแหมว่าว่าชัดเนี่ยมันหลินล้วนเนาะข่าวโผดเนี่ย <laughs> เห็ดลงจ้าอันนี้คืนนี้ไม่ได้มีตัวไหนออกนะแต่ว่าพรุ่งนี้มีออกแน่นอนคือ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะอันนี้เป็นตอลีลานะอันนี้เป็นตอลีลานะต้นนี้ต้นหนึ่งนะ จำไว้นะถ้าท่านไหนจะช่วยเหลือผม อ่าโฟกัสหน่อยลูกพี่ ลูกพี่ไม่โฟกัสต้นนี้หนึ่งต้นนะที่ผมจะไปในพรุ่งนี้แล้วก็ตัวนี้ต้นหนึ่งนะแต่ว่าไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะผมพูดตรงว่าผมเลี้ยงดูไม่ดีแล้วก็นี่ต้นหนึ่งนะ หนึ่งต้นสองต้น สามต้นนี้ ก็ จะให้ผมเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบผมไปนะ สามต้นนี้นะอันนี้ผมเสียบสูงร้อยนะ ไม้สูงเวลาไม้โตนะอีกรออีกแค่ปีสองปีไม้จะมีคุณภาพมากจะเป็นไม้ที่ต้นโตอ้วนๆใหญ่ๆอันนี้เสียบแบบเตี้ยนะแบบเตี้ยอันนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่ก็โต อันนี้จะ ใส่กาเพราเยอะดูแลดีหน่อยอ่าอันนี้พูดตรงๆว่าดูแลดีหน่อย แต่ว่าถ้าไม้เรานี้จะเป็นไม้ที่ทิ้งทิ้งกว้างๆ อันนี้ตรงๆนะเวลาไม่มี เราเห็นเยอะนี้มันก็เราดูผ่านมุมกล้องมันจะดูเยอะนะอันนี้พูดตรงว่าถ้าดูผ่านมุมมุมกล้องจะดูเยอะส่วนมากก็จะเป็นไม้ที่ไม่เสียบแล้วก็ไม้ที่ไม่ค่อยได้คุณภาพก็คัดทิ้งคัดทิ้งเอาไว้คัดทิ้งพอให้ฝนตกลงมาใหม่ให้ไม้เจริญเติบโตใหม่แล้วก็ค่อยเอามาเปลี่ยนดอกใหม่ก็จะทำแบบนั้น ก็เลยดูก็โอ้ทำไมเยอะจังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ อันนั้นก็จะมีอยู่ที่ตรงนู้นแหละที่บ้านน้าขาวตรงนั้นที่ผมเช่าที่ไว้ ตรงนั้นกับอีกตรงนึงก็ไม้ไม่เยอะหรอกมีไม่กี่ต้นหรอกแต่ว่าได้เช่าไว้แล้วต้องเช่าเช่าต่อไปอันนี้คือภาระต้องไปจ่ายตรงนั้นแหละ ค่าเช่าที่สองสองที่เพราะผมต้องเลี้ยงตอเล็กแบบนี้เอาไว้ ไม่โตหรอกตอเล็กอันนี้ผมไว้ไว้ทำงานให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เรื่องโตไม่โตนะตัวเล็กตัวเล็กก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะปล่อยทิ้งอย่างเดียวนอกจากหน้าฤดูฝนฝนมาถึงจะได้น้ำแล้วก็ต้นไหนรอดก็คือรอดต้นไม่รอดก็ก็ก็ ก็สุดแต่ แต่ว่าสงสารนะสงสารเสียดายนะแต่ว่าที่ทำที่เลี้ยงเอาไว้ก็แต่ยังไงก็ไม่มีเวลาทำไม่ไม่มีน้ำไม่มีแหล่งแหล่งน้ำที่ที่อุดมสมบูรณ์ต้องใช้น้ำประปาหมู่บ้านก็ จะมีบางวันที่ไหลบ้างไม่ไหลบ้างเพราะว่าก็ต้องต้องต้องเกรงใจทางหมู่บ้านด้วยถ้าเราจะเอาน้ำเหล่านั้นมามาทำประโยชน์ตัวเองเพื่อตัวเองมันก็ มันก็ไม่ไม่ถูกต้องนะก็อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสิบวันยี่สิบวันได้รดน้ำนิดหน่อยก็ พอให้ให้อยู่ได้ไม่ให้ตายนะก็เท่านั้นเอง แต่ว่าจะให้ให้ให้ไม้สวย อะไรที่สมบูรณ์มันทำไม่ได้หรอกนะทำไม่ได้อันนี้ไม้ก็ปล่อยแห้งอย่างนี้ มันทำไม่ได้หรอกนะจริงๆไม้เหล่านี้เราต้องต้องรดน้ำทุกวันนะต้องดูแลเอาปุ๋ยคอกอะไรขี้วัวอะไรมาใส่ก็แล้วแต่ที่เรามีจะทำให้กิ่งอวบกิ่งโตและสวยอันนี้ต้องทำแบบนั้นอันนี้ผมไม่ได้ทำหรอกผมต้องต้องปล่อยอย่างนี้เพราะว่าผมต้องทำงานด้วย จะเบ้าทำอะไรลูก ส่วนมากนะเนี่ยไม่หยุดหรอก กลางคืนเล่นทั้งคืนทั้งวัน มันเป็นไรลูกชีวิตนี้ ขอบคุณคุณป้านะครับผมคุณป้าที่สมุทรปราการที่เอ็นดูเจ้าบ่าวเนาะที่ ฝากค่าขนมให้เจ้าบ่าวด้วยขอบคุณมากครับผมขอบคุณขอบคุณที่ช่วยเหลือในทุกๆครั้งขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกที่ด้วยทางภาคใต้ทางภาคเหนือภาคภาคตะวันออกด้วยทางกรุงเทพมหานครด้วย แล้วก็ทางอีสานบ้านตัวเองด้วยขอบคุณทุกท่านทุกที่ครับผมขอบคุณมาก ก็ยังมีอยู่ท่านหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะดูไว้ให้นะอันนี้ผมไม่มีเวลาจริงเนาะไม่มีเวลาผมว่า ไปทำงานนั่นแหละแล้วก็เวลาน้อย ก็ผมมีความสุขอยู่กับลูกชายอันนี้เป็นลูกชายผมไม่มีก็มีครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่นะครับผมไม่มีแฟนนะไม่มีตั้งแต่เกิดนั่นแหละ <laughs> ไม่มีแฟนตั้งแต่กำเนิดของเขาเกิดมาขี้เหร่ผมก็ ต้องต้องเอาไอ้ไอ้นี่เรียกมันเป็นลูกแก้เหงา นอนด้วยกันนอนกอดกันทุกคืนกินด้วยกันนอนด้วยกัน ก็เป็นลูกชาย เจอแมวแมวข้างบ้านแต่ว่าไอ้เนี่ยกลัวแมวนะจริงๆกลัวแมวนะแมวเดินไปแล้วจริงๆกลัวแมว เดินตามต้อยต้อยไปแล้ว แต่ว่า ไม่พูดละยาว <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ให้โอกาสในการทำงานขอบคุณทุกกำลังใจที่ที่มอบให้กำลังใจของท่านจะทำให้ผม ได้ได้มีโอกาสได้พัฒนาสายพันธุ์ไม้ตัวใหม่แล้วก็ได้สร้างสายพันธุ์ไม้ตัวใหม่ก็จะได้ทำให้ได้ดูแล้วก็ออก ขยายออกไปนะครับผมก็รับไปก็ไปทำต่อนะเอาไปตั้งชื่อเองก็ได้เอาไปทำต่อเอาไปทำขายเอาไปทำต่ออะไรก็แล้วแต่จะทำนะครับเอาไปขยายต่อให้ไม้สวยๆเหล่านี้ออกเยอะๆให้มีเยอะๆในในประเทศเราให้เราก็จะได้ ผู้ชมเยอะๆแล้วก็เอาไว้ชื่นชม ไว้ดูกันครับผมก็นำไปขยายพันธุ์ต่ออย่าไปเก็บไว้คนเดียวแล้วก็แบ่งปันกันไป หรือว่าบางท่านเอาไปทำบุญก็ได้นะไปไปปลูกที่วัดก็โอเคแล้วหากระถางสวยๆใส่ ก็ไม้เหล่านี้โตขึ้นทุกวันทุกวันอยู่แล้วไม้โตขึ้นอยู่แล้วก็ ประมาณนี้นะ <laughs> นานแล้วขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ